มือนี้นะครับพี่พัชนีบอกว่ามันเป็นมือของคนที่ฟ้ากำลังจะเปิดแล้ว ดูตรงไหนครับ
จริงๆเนี่ยนะคะคนนี้เนี่ยนะคะ ทำรับเหมาก่อสร้าง
อืม
นะคะแต่ทำงานใหญ่มากเป็นหลายสิบล้าน
ครับ
และจังหวะนี้โดนโกง
โอ้
นะคะแล้ว
ล้มล้มเลยใช่ไหม
ก็ ไม่ถึงว่าล้มแบบนะคะเพราะ victory ยังค้ำอยู่
อ๋อ
เรียกว่าเสียศูนย์
อ๋อ
เป็นหนี้แบงค์แล้วจ่ายไม่ทัน
อืมอืม
เขาเครียดมากจะทำยังไงดี
อืม
ผ่านแล้วก็ผ่านไปนะคะ
ครับ
ถ้าคุณฟ้องเขา ถ้าเผื่อมีหลักฐานก็ฟ้องคุณสามารถเอาเงินคืนได้
อืม ครับ
ฉะนั้นอย่าเอาตรงนี้มาให้เสียกำลังใจงานต้องเดินต่อไป
อืม
นะคะงานต้องเดินต่อไปเดี๋ยวงานใหม่จะเข้ามา
ครับ
แล้วถ้าเป็นคดีความคุณก็ฟ้องเขานะคะภายในสามปีเนี่ยคุณได้เงินนะแต่ถ้า
อืม อืม
จากนี้ไปในปีนึงเข้ามาเคลียร์ได้แล้วก็เคลียร์เลย
อืม
พอเหตุตรงนี้เกิดไปแล้วเดี๋ยวคุณจะเจออีกครั้งหนึ่งอีกห้าปีข้างหน้า
อืม
อีกห้าปีข้างหน้าตรงนี้เรื่องใหญ่แล้ว
อืม
นะคะตรงนี้ผ่านได้
อืม
แต่อีกห้าปีข้างหน้าระวังตรงนั้นจะหนักเพราะมันเป็นเส้นตัดแล้วมาตัดเส้นอาทิตย์ด้วยนะคะฉะนั้นต้องระวังแต่ถ้าตรงนั้นเป็นการลงทุน
อื ม
การลงทุนตรงนี้ต้องจมอยู่เป็นระยะเวลาหนึ่งปีแล้วจะประสบความสำเร็จ
มันเป็นเส้นตัดขวางนี่ใช่ไหมฮะ
อ่ามันเส้นตัดฝางเส้นตัดฝางแต่ว่าถ้าลงทุนมันเกิด
อื ม
victory หงายขึ้นมา
ครับ
แต่ถ้าเผื่อเราโดนโกงตรงนี้มันก็จบกันลงไปเลย เข้าใจนะแต่คุณเนี่ยเหมือนแมวเก้าชีวิต
อืม ครับ
นะคะพอโดนไปแล้วเดี๋ยวมันธุรกิจต้องไม่ทิ้งเดี๋ยวมันก็ไปได้แต่ถ้าไม่โดนโกงได้จะดีไหมล่ะคะหรือไม่พลาดได้ก็จะดีมือนี้เป็นมือที่สมบูรณ์แบบนะคะการวางแผนอะไรเนียบแต่จังหวะมันมาเป็นช่วงๆนะคะเราต้องรู้ตัวล่วงหน้าก็จะเป็นคุณกับตัวเองค่ะ
อืม อืม จังหวะฟ้าเปิดมันอยู่ดูตรงไหนครับ
ฟ้าเปิดก็คือ victory เกิดที่เส้นฐานะและที่เส้นเสาใช่และพอตรงนี้ตัดอีกพอตัดอีกแล้วถ้าคุณไปลงทุนมันจะเกิด
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมฮะ ตัววีอ๋อ
victory ขึ้นไปอีกฉะนั้นเราจะมาเสียบ่อยแล้วสร้างใหม่เนี่ยมันไม่ได้เราต้องรู้ตัวล่วงหน้าเราต้องระวังไม่ให้เสีย
อืมอืม อืม
นะคะเนี่ยต้องระวังก็หมายถึงว่าเขามาคุยธุรกิจกับเราเรื่องอะไรเราต้องกันไว้ก่อนถ้าไม่ถ้าจุดนี้พลาดจะทำยังไงต้องหาทางออกค่ะ
อืม
นะวางแผนไว้ล่วงหน้าว่าเอ๊ะมันมาแล้วมันจะเสียยังไง
อืม
เราต้องดูไว้และต้องระวังตัว
อืม
นะคะเท่านั้นเองค่ะ
ครับ